น,นุ่มมีเมากนุ่มแต่ตอนนี้ถ้าบึงนี่นี่ไครรู้ต้องว่าปุ๊บนี่จะมีน้ำก่อนด oh, <no. S 1> ูดน้ำอ้าวน้อปีแล้ว <c oughs> สาวกว่าป,ปี <c oughs> แล้วโอ้สาวกว่าป,ปีนะฮะผู้ชม สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อเมนี้น้องเมย์ผ่าท่านผู้ชมมากินไข่นกกระถาท่านผู้ชมกินอยู่กับทีเนาะกินอยู่บนที right ่พ่นเลียงบนที่พ่นเพาะออกมาเป็นไข่ต่างๆท่านผู้ชมกินอยู่กับทีเลยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเมย์แล้วทีว่าได้มากินกับทีอย่างที่ทนผู้ชมสไลด์ก็ได้กินไปว่าก็จะเอาไปเลาะไข่นะท่านผู้ชมก็ซื้อได้กินแต่กับเดียวหรือส่งกับทางท่านผู้ชมเนาะก็กับห้าพันกีบบางคนก็ไข่สี่พันกี๊บทนผู้ชมแต่ว่าเมนี่น้องเมย์าท่านผู้ชมมากินแบบจุกลุกเลยก กับเทียนะครับผู้ชมบอลเพิ่นเลี้ยงมีทั้งโตมีทั้งย่งได้ครับผู้ชมปะเหมือน่เครับผู้ชมสถานที่นี้ก็คืออยู่บังยอครับผู้ชมเด้อบังยอเหมืองปักเสษแข้งจำปัะสักพักแต่ของประเทศลาวครับผู้ชมกะเข้ามาก็จะเป็นเหอนก็จะเอาจังซีครับผู้ชมนี่บอลนางนาเย่ามาแต่งตัวเซ็กซี่แล้วครับผู้ชมมือนี้เซ็กซี่มากินไข่นกกระทานั่นเองนะผู้ชมไปเลยครับผู้ชมเนี่ยก็จะวายู่วนหัน อาหารเพื่อนท้าผู้ทมงสบายดีโอยนี่มันได้กินขนมกะทะกับทีเลยเนาะมันมันเลี้ยงเองเลยบอไมค้า <c oughs> โอ้มีทุกมื้อเลยบอเมนูนี่มีทุกมืออมมมกม้อเลยเนาะมีเมนูยุพุ่นบอเมนูเขากมีเขามีต่ไข่นกแล้วก็ทอดนกต้มสุปธรรมดา อผู้สมเมนูแมคา้าเพ่นกามีไข่นกแล้วกะ็ทอดนกและกะ้วก็บตำส้มทานผู้สมเอาทั้งซ่ามยางเลยเนาะทานผู้สมเนะมาะแมค้าเอาทอดนกกับอันไข่นกกระถาเด้อส่วนตำส้มนงเมยจะข้อตำเองทานผู้สมเพราะว่านงเมยมักตำรสซาแ,แบบจุกๆแบบรสซาตัวเองทานผู้สมเนาะข้อตำในแะมคา้าแล้วกะจึงให้พล่เอาทานผู้สมอู้มันนี่ลมผัดเย็นดีเด้อมันนี่เด้อน,นี่ โบแดดแล้วก็บ,บุฟุน่นเธอทำผู้สมบูรณ์หัวฟุน่นจิตามมาบอกับบุหูนเนาะเธท,ทำผู้สมมามีจะผ่าท,ทำผู้สมมาเบิ้งไข่เนาะเมค้าพูดบอกว่าอันนี้แมนบอลผืนนึ่งไข่ไข่ลดบอสอันนี้แมนไข่เขา้นนเขา,ขาท่านผู้สมนี่ไข่เขา้าเดี๋ยวเราไม่จะทำก็จะเนาะว่าเป็นแยงจิ้มฮองไข่เขา้าตัวนี้แมน ไขลูกโอ้ต่วันนวยซำกันเนาะเบิงบออกเลยเป็นยังจึงหองไขลูกเป็นยังจึงหองไขเข้านี่ยครับผู้ชมแม่ค้าเป็นก็บบอกว่าตัวนี้คือไขเข้านะท่านผู้ชมเนาะไขเข้าแล้วน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมมาเบิงไขลูกนี่ตัวนี้จะแมนไขลูกท่านผู้ชมแต่ว่าโบเต็กตังกันเลยท่านผู้ชมทางนอกนะน้องเมย์เบิงนี้คือว่าคือกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ มาทางในน่ตงาง่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อเบิงบ่งฝืนเพิ่นเฮปเป็นกองเป็นกองแมปหนึ่งกับเทิงเลยเลี้ยงเองนึ่งเองค่ายเองท่านผู้ชมอ่ทาท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมย์จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบอลที่เพิ่นเลี้ยงนะคะผู้ชมเนาะที่ใจข้าอยู่เดี๋ยวดีได้ข่าวไปได้ก็ได้เด้อเด้อเค่ท่านผู้ชมไปเรื้อง แม่คค่ะผู้ชมมาเบิ่งบักสะเลียงเนาะอือมันเสียงจนของออกมานอกเนาะมันควมเกลือบ่แม่นเพ่นถาเกลือเออยได้อยู่หาลเข้าไปบ่ได้ยคัขนาดทํานผู้ชมจกตนี่เอื้อยได้นับบ่บ่ได้นับเนาะูแต่ว่าหลายตม้ม3-4นี่แหละประมาณ3-4พุ่นน่ะทาูตนี้เพิ่นกําลัง เกือเขาอยู่เนาะเก็บไข่ทุกมือเก็บทุกมือเกกลยสพักว่ามพันจีนัพพค้ายูหนีบ่เออยด้วยว่าอันเขาจะมาสื่อบอกขายส่งนะเนาะขายนเด้ไขยเป็นได้เลยาย่ป็นกิโลบ่ขายเป็นร้ยเป็นนวยโอ้นัเป็นนวยนวยหนึ่งเจ็ดสิบนโอ้ลอยหนึ่งเจ็ดสิบพันี ช่วงหนึงเขาก็ขายหัวอาหารมันก็ขึ้นมุหยังเขาก็ขายหาซิบพันพวกซิบอันนี้หัวอาหารมันขึ้นนี่เขาก็ได้ขึ้นนำอันนี้หัวอาหารขึ้นราคาขึ้นเนาะหัวอาหารตะกี้นี่จะแสนหนึ่งแสนปลายเดี๋ยวนี้มันโฉมแสนตัวล่ะอืมเหตุใด้มันได้ปีแล้วจะถายวรได้สาวกว่าปีแล้วโอ้สาวกว่าปีนะค่ะบุษบกสาวกว่าปีโอ้เป็นเขียนไหวเขียนแล้วชดไว้นี่ ี่เท่าไหร่เซสามเดือนเจ็ดเก้าสิบเก้าบนนี่ไพันเก้าร้อยเกสิบเก้าบาเก็อขายเราปรจุไปทันพันก้าร้เกาโอ้เป็นแบบผูเลยว่าให้ปาะ้อตะกี้เนาะเข้าคิดกระดาษทัองหดของบทอาหารเนาะเโบป่ะตรงนี้ป่ะขอบใจหลายๆเด้อเออ โอเคนะพี่สมแนนเราจะหักระได้ที่แนนทำผสมนกมาเหมือนไล่นาดได้ละอากะเใช่ี่สมแบบมั่นใจเลยครับพี่สมลูกมีตกใจมากระวังนงาย่าอย่าแลนไหวไล่เนาะอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้น้องมีกะจะต่ำอันนี้นะครับสคืนลดต่ำข้าวปุ้นแล้วก็จะมีตั๊มะฮึงเลยน้องาย่าอยากกินตั๊มมะฮึงท่านผู้ชมเนาะอาก็จะไปกินให้ได้ท่านผู้ชมเบิ่งแบบจุกๆเลยครับผู้ชมตอนนี้นกมันเอื้อทออแล้วเนาะ ราคานกในเออไขแเราได้ยังไงร,ราคาทอดนะอ่าสุดอะห้าสิบสมีห้าสิบแล้วก็มี3สสิบพันเนาะเดี๋ยวจะไหนตอนนี้จะไปทายหน้าตาให้ท่านผู้ชมเบิรงเนะาะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยากไปให้ท่านผู้ชม,มนี่ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมด้วยต่ำข้าวปุ้นเนาะยังต่ำมักฮงแด ให้เจ้าครอิ่นตาทับทุสมอันนี้กับตัวเด็ดทัผู้ชมอันนี้แหละเป็นนกที่ว่าอ่าอยู่ในหังเมื่อกี้เนาะทัผู้ชมแต่ส่วนนี้มันไข่ของเพิ่นทัผู้ชมนี่จำเจียวสดอ๋ออันนี้มันเจียวข้องไข่ทัผู้ชมก็จะมีเกลือเป็นหน่อพริกไทยอันนี้เลือกไข่ยังแดดนี่นเอาแต่ไข่ลูกเลยโอ้เพราะว่ามีไข่ลูกกับไข่เข้าอันนี้มันไข่ลูกโดยเฉพาะทัผู้ชม มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อจานเท่าไรนี่ชิพันกีบจานชิพันกีบทำผู้สมอันนี้จานน้อยสามชิพันกีบโอ้โหแต่จานใหญ่เป็นหาชิพันเนาะอันนี้ซาลาเปานี้ถือว่าคุ้มเป็นทำผู้สมได้แหงครับผู้สมนผู้สมเนื้กินท้าข้าวเหนียวครับผู้สมไอ้น้อยย่าจันไปน้ำกันเด้อ เบเก,ก้<อ>ล <ง S 2> ดีแฮบีวาน่ร่วมลมห่อนเด้หน่อยยาด้อยร้อนนากเลยอ่ะน,นียากตากัตข้้วปุ้นแหบอะไรนี่ขั้วป้นก่นอนก็เลยไครลูกตั้วปู โทรศัพท์เนอไทยครับทุกคนก็เลยวัดอุปมาแล้วแต่หมาป้ไม่แบบ เสแฉะมาเก็บเป็นใครอเองม,มีทั้งผู้สมงเข้ามาแล้วหอนๆเลยอุ่นๆหอนๆมันต้องคู่กับข้าวเหนียวท่านผู้สมเออนี่ค่ะ ซีนไลท์เตอร์ทำส่วมเป็นนกแล้วนี่ซีน <c oughs> มันก็ไล่เขาตรงไรมังวันเลยเนาะเพราะว่า,ามันมาแต่แต่แดงทำส่วน มมีตำาใส่ปรเดกเด้ยอยู่บ้าจะมีบ้านเม <c oughs> มีอยู่แต่ว่ดเป็นคนห้ากินยะไรคือครับผู้ชมบ้านน้องเมย์อะไรอย่างที่ครับผู้ชมอย่างบว่วใดหูได้เห็นเธอครับผู้ชมเด้อ ฮะาน้องเมย์ได้ไปบ้านน้องเมย์จะท้ายทำผู้ชมงเบ่งส่วนเผาก็มีไร่อาหารการกินปแป๊บๆก็มีได้แต่ว่าตะเกียนน้องเมย์บริได้ที่ยูทูบดิน้องเมย์ก็เลยแบบบริท้ายทำผู้ชมเบิง่งนั่นสิแหละอันนี้พอน้องเมย์ในยูทูบแล้วน้องเมย์ก็จะได้เข้าไปซอกห้ากินนั่นสิแล้วทำผู้สูงเบิ่งแล้วครับผู้ชมงเบ่งคือจั่นสิแหละ ถ้าเคาอยาจะกินอยู่นอกก็ได้ท่านผู้ชมคุนก็นมาเลาะไข่กันแต่ว่ามันกับบอลได้สดแล้วก็แบบขมรู้สึกมันจะฟินคือกับอยู่กินอยู่กับที่เลยท่านผู้ชมเพราะว่านี่บอลเลี้ยงก็เจ้าอยู่นี่บอลฮ็ดก็เจ้าฮ็ดอยู่นี่กิน,ก,นกินอยู่นี่เลยท่านผู้ชมไม่เนาะถ้าเรากินจะข้อบังเอคยเป็นกระไดเนาะแต่แบบเออเป็นให้เบิ่งของแต่ชำท่านผู้ชมบอลได้เข้าไปเด้อเบิ่งนอตแล้วก,ลกัน เบิ้งไก่เล่นอยู่ท่านผู้ชมจนนี่จนเป็นพรมแต่น้อนีปเป็นโตัวคนบอเป็นพมแต่มีตานี่ะเนาะโอ้ตัวนี้ปนใครอันนั้นมาได้หนิปนใครเข้ามานั่นได้หนิในน้องนมาอันนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเราไม่ให้เบิ้งไครเข้าใครเข้าจะเป็นแบบคือใครต้มแหละท่านผู้ชมคือใครต้มต้มใครไกลหรือว่าใครเป็ดอ่ะท่านผู้ชม คือไข่ต้มปกติเนาะถ้าเอิ่มน,นะไข่ขาวไข่เป้าไข่ถ้าเบ่งเน<ๆ>ี่ยนี่ไข่ลูกในต้องว่าปุ๊บนี่จะมีน้ำก่อนดูดน้ำสุดน้ำนุนหนัวก่อนแล้วก็เพอออกมากจะมีไข่ชีเรื่องกับโตทนะ่านผู้ชมตัวอ่อนถ้ามีขคนน้อยนึงมันก็แปลว่าไกลจะเป็นโตแลนะ้วผู้ชม นกน้ำเงินไก่ทำไมว่าไก่วะนกจ้าผู้ชมเมื่ก็ล่วงกินแต่ไข่ไก่ันเด็ดแมวนกอยู่ข้างบนน้องเมี่ยมแมวนกในตอนนี้กินแต่ไก่ไก่ันเด็ดวันนี้วัวไก่เออห้องไก่กันบ่าบอกแม่ไข่นกอะไรผู้ชมเลยนกกระทา พี่เคยกินคอมเมนต์บล็อกเลยเด้อว่ารสชาติเป็นแล้วได้แล้วลกับเฮดเมนู <c oughs> menu, ยังกินได้เลยค่ะผู้ชม <c oughs> บอกเลยเด้อเพราะว่ามันคุณนดงจิตยามเตียวศูนย์ของมีอะืรอหน้าค่ะยจืซื้อครัผู้ชมหอยจืดโอ้ยเขาจะเซื่อนแต่เฮดเมนูกินถ้าผู้ชมคอมเมนต์บอกได้ว่าเฮดเมนูยังแซ่บที่สุดหอ <c oughs> าจืดซื้อดิบๆไปเฮดถ้าจะหนึ่งหรือว่าตุ้มปอกปอกเลยก็ห,หัวเตียวสูนย์ใครเลยอ่าจะเหตุคนไหน เพื่อมันกระบอกในขางดำสมกลับไปเนาะเวลามี่จากปะปะิานพิมไม้เลยน้ำสุมนี่เะกระพอปลาแต่ว่างานดองงานอะไตอนเลือดมาพองอกทำามให้เขาออกยอบาางมานเลยงานดองสมัย ใรยทั้องทางมดเท่าได้ไหมคะเสน้สน14,000กรี๊บท่านผู้ชมการรวมทั้งน้ำดื่มแป,ป๊บซี่ท่านผู้ชมตำข้าวเหนียวแ,แล้วก็ไข่นกกระทาปิ้งนกกระทา<แ>ตำม,มาักงตำขบุญเคยยมเห,เหเี่ยวแน่รวมกับบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลท่านผู้ชม อาะรัผู้ชมวันนี้น้องมกะอิมแหงเนาะจุกๆเลยอิมมีบน้องยายาอิมตาลอ,อยนะผู้ชมบวกกับบรรยากาศที่ว่าดีแหงเนาะลมพัดไว๊ยต้นมะพร้าวต้นตานลมพัดปิวไปปิวมาเหนแบบอื้มบรรยากาศที่แบบดีที่สุดพอมื้อนี้โบมีแดดทรับผู้ชมีใช้มีแหงเป็นหนังซื้อลาวครับผู้ชม คาเล่านา,างสาวว่ะเมื่ออื่นท่านผู้ชมเมืม่ออื่นน้องเมื่ชีแดงตูท่านผู้ชมชีแตงตูตงต่ใส่สุดแดงใสโอตาล่าแต่้าเสาทสา่านผู้ชมลองเบื่อว่าอันตาล่าท้าเสาเนี่ยมันจกักโมงท่านผู้ชมเอาบอกเลยซะซ่าโมงมตอนเ้าท่านผู้ชม ตื่นแต่เสาสั้นหมูต่อเสาท่านผู้ชมค่ับเสไปนี้น้องเมย์จะได้เฮ็ดคลิปติดชีวิตตัวเองนะท่านผู้ชมแบบตะละมือนี่เฮ็ดยังเดียว hit ยังเดียวน้องเมย์จะทายแล้วให้ท่านผู้ชมเบิ้งมัดท่านผู้ชมเ <c oughs> นาะแล้วก็ไพ่ทีท่ามเข้ามาไล่มาข้อมูลเกี่ยวกับน้องเมย์นี่น้องเมย์เป็นไพ่มาแต่ไส่ไปย,ยัยงมาอยู่ไตสิน้องเมย์ก็จะบอกท่านผู้ชมเนาะถ้าติดตามน้องเมย์ไว้เลยทัผู้ชมเด้อจะได้เห็นหมดว่าน้องเมย์เป็นไพ่ทับผู้ชมงานนี้มีล <c oughs> ุ้นแน่นอนมาจ้ะ อ่ะท่านผู้ชมายมบายทาย่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายน้องมย์ยายาเมยยาไปบายน้องนาไปบายพบกันคลิปต่อไปท่านผู้ชมถ้าเบิ่งวันน้องเมย์เิฟเนี่ยงไปใต้ท่านผู้ชมเนาะฮัตติตาของข่าวเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อสำหรับมือนี้บ๊ายบายแซบลายจุกลายเมิอจ่าชิบวูขึ้นเลยท่านผู้ชมน้องเมย์แซ่บอีกแล้วบ๊ายบาย